เฮ้ย สีแดงปาดสีฟ้ามิ้นที่ห้องไฟ เราจะทำยังไงดี เรียกเพื่อนช่วย โอ้ my god วันนี้เราจะมาเล่นบทบาทที่สามารถดู map ได้ว่าใครทำอะไรอย่างไร โอเค วันนี้เรามาอยู่กับ hacker กัน hacker อยู่ไหนจ๊ะ hacker ลูกเรือก็ทุกสิ่งสามารถถูกแฮกได้
และทุกคนก็ด้วย
ก็เห็นมี FC คอมเมนต์มานะว่าพี่ hacker มี epic แล้วเอาเรื่องนะ สามารถเปิดห้องควบคุมได้ตลอดเวลา โอ้โห ของแท้ใช้ความสามารถดูตำแหน่ง real time ของลูกเรือ ก็ความสามารถที่ผมคิดไว้นะ คือว่าสามารถเปิด map ดูได้ตรงไหนก็ได้นะ ที่คิดไว้ในหัวนะ เดี๋ยวลองไปเล่นกันดู มาไปลุยกัน จะโกงเปล่า แต่คิดว่าน่าจะโกงนะ ส่วนใหญ่ epic นี่โกงทุกตัวเลย ไปลุยกัน rank จะขึ้นแล้ว มาครับ เฮ้ย สีแดงแต่งชุดเหมือนเราเลย สีชมพูเป็นดาวเด่นนะ เอาเรื่อง ส่วนใหญ่ดาวเด่นจะเป็นคนดี รวมถึงตัวผมด้วย ถึงไม่ใช่ดาวเด่น อะไรกันเนี่ย hacker ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน
ในการเล่นสนุก
อยู่ที่นี่แหละจ้า แนะนำเอากระป๋องน้ำไปนะ เพราะว่า hacker จะได้แฮกตลอดเวลา ไปลุยกันไปลุยกัน มาดูกันว่าเราจะแฮกนอกระบบได้ไหมอู้มี2อันเลยเหรอ อะไรกัน เอ้าอะไรเนี่ย hacker ยังใช้ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ ไปเปิดไฟก่อน hacker ไปเปิดไฟทำไมเราไม่แฮกเปิดไฟเองเลยถ้ามีแฮกเปิดไฟเองน่าจะโกงนะ โอเคได้แล้วจ้าไฟ ย่านะจ๊ะแฮกได้ไหมแฮกได้ป่ะ เฮ้ยแฮกได้ แล้วจะรู้สีได้ไงอะตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ทุกคนเลยโคตรเท่ เท่มากชมพูตายนะ แล้วจะรู้สีได้ไง ชมพูตายหนึ่งนะครับ ชมพูตายที่ไหน โอเค มันขยับไม่ได้อะดิ โอเคแฮกต่อได้ป่ะ อ๋อ อันนี้ต้องไปแอดมินนะ อันบนต้องไปแอดมิน โอ้ยลำบากเดินอีก ให้ตายเถอะ เฮ้ยอย่าวางอย่าวาง โอเคกดโหวตไปแล้ว ตกกระจายหมด ชมพูตายนะ อ๋อ เราต้องกด skill hack ก่อนแล้วค่อยดู ว่าไงจ๊ะ
กลับอยู่ไหมกลับ ถ้ากลับไปอยู่ก็เอาเขียวไปเลยถ้ากลับไปอยู่นะ
ไม่ใช่กลับ ไม่ใช่กลับ
ใครกลับมา
ไอ้เขียวมันคนดีมันอยู่กับเราอ่ะ
ไม่ใช่กลับ เมื่อกี้กดโหวตชมพู
แล้วมันมุดท่อมาตายตรงท่อไอ้เขียวเลยวิ่งไปกดไอ้เขียวอยู่กับเรา
ไม่ใช่กับดัก มีแบ็คแจ็คด้วยนะ เราบอกเราเป็นกับดักดีว่า ไม่ใช่กับดัก ไม่ใช่กับดัก ผมนี่แหละเป็นกับดักเอง ไอ้เขียวไม่ได้ปาดกับดัก 100% ผมมั่นใจเลย ผมเป็นคนไปเปิดไฟนะ เปิดไฟกับน้ำเงินหรือเปล่า ไอ้เหลืองเกาะใครบอกได้เปล่าฮะ ไม่ใช่ไปเกาะแฝงหรอ แล้วจะโบยกับดักออกมันก็ไม่ใช่นะไอ้เหลือง เกาะใครบอกด้วย โอเคเกาะไอ้ขาว โอ้โหแล้วดูชื่อไอ้ขาวผมไม่อยากอ่านเลย ไอ้ขาวก็น่ากลัวนะ แหมเกาะแฝงหรือเปล่า โอเคโหวตไปเลยดีป่ะโหวตไอ้ขาวนี่แหละ ผมไม่รู้จะโหวตใครโหวตไปเลย โอเค โหวตไม่ได้มีความพร้อมเพียงกันเลย PM 2.5 ชื่อไอ้ส้มก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะระวังกันด้วยนะครับผมทุกคนออกจากบ้านต้องใส่ แมสนะครับมาครับไปลอง hacker กันโอเคใช้เป็นแล้วเดี๋ยวไปห้องโอ้ยแฝงเดี๋ยวกดแฮกธรรมดาก่อนแล้วก็กดแฮกชั้นนำ ดีอย่างนี้ดีโอ้ยดับไฟด้วยว่ะตอนนี้น่าจะยังปาดไม่ได้นะอีกประมาณ10วิตัวแฝงจะปาดได้เร็ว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 โอเคกดแฮกชั้นนำแล้วก็แฮกเอ้าผิดกดผิดกดนี้ก่อนเอ้าโอ้ใช้ไม่ได้กดผิดต้องกดแฮกธรรมดาก็โอ้ยโอ้ยกดผิด <laughs> โอ้ย เนาะโอ้ยเดินติดอีกโอ้ย โอเคหมดการ hacker อุ้ยแต่มันดูอย่างนี้ได้เลยเหรอ มันดูแบบชัดเจนได้เลย อ๋อที่เราอัพ epic มาใช่ไหมวู้ สวัสดีจ้าน้ำตาลคนดีไหมจ้าอ่ะแฮกเลยแฮกเลยกดอันไหนก่อนแฮกก่อนแล้วแฮกชั้นนำโอ้โหเอ้ยไม่ทันได้กินให้ตายเถอะแล้วอย่างนี้จะดูได้ไหมว่าไงว่าไงผมสงสัยข่าวนะเอาจริงๆเลยนะพูดตรงๆเลยเพราะว่าไอ้เหลืองเกาะข่าวใช่ไหมแล้วไอ้เหลืองเกาะข่าวแล้วถ้ามันป้าสองตัวเราแพ้ได้เลยนะลูกเรือสงสัยไอ้ข่าวนะเขียวคนเดียว
แล้วกูทำอะไรให้มึงสงสัยอะฮะ กูก็อยู่เฉยๆของกูมาสงสัยกูไม่ใช่คนตั้งเยอะ
สงสัยอะใจเย็นพอ
กูตายอยู่ฝ่ายลูกเรืออีเวน
อ้าวเป็นไม่เป็นกลางอะดิ
ไอเสียงนี่มันกูไม่ได้ร้อนตัวมันโว้ยแต่กูไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นเหรอ
อยู่ฝ่ายลูกเรือบทอะไรอะอยู่รอดเหรออ่ะถ้างั้นข้ามไปข้ามไปให้น้ำเงินไปทำนายก่อนข้ามไปให้น้ำเงินทำนายโอเคไอ้ข่าวอยู่รอดอะดิใช่ไหมงั้นก็ใจเย็นๆนะผมเชื่ออยู่ถ้างั้นเชื่อแล้วว่าอยู่รอดเพราะว่าเมื่อกี้มีคำพูดว่าอุตส่าห์อยู่ฝ่ายลูกเรือแสดงว่ากลางอะดิเป็นกลาง ใช่ไหมเฮ้ยแต่ผมชอบ hacker กดให้มันถูกดีกดแฮกก่อนแล้วค่อยแฮกชั้นนำโอ้ยดาวน์โหลดไม่ทำนานเกินเดี๋ยวเราไปเครื่องอุปกรณ์กันมันสามารถเห็นแบบ real time เลยนะใครเดินไปจุดไหนอะโอ้โหโคตรเท่โคตรอันตรายปิดไฟไหมโอเคครับ cooldown ไวเลยนะแฮกชั้นนำเนี่ยแต่แฮกเนี่ยโคตรช้าเลย มาครับ ต้องหาที่แอบดีๆนะผมว่าโกง รู้เรื่องอย่าเพิ่งกดนะ hacker แฮกชั้นนำ เอาจบเกมโอเคไม่ได้เล่นเลยผมมาคิดแล้วไอ้ข่าวเป็นเอาไหมโอเคทุกคนเมื่อกี้ความสามารถเราไม่ได้ใช้เต็มที่เลยนะกดผิดพอกดก็จบเกมอีกให้ตายเถอะเอาจริงและเอาจริงเลยตานี้อุ้ยแต่โกงผมว่าโกงอะชอบมากเลยมันแฮกแล้วมันรู้ด้วยนะว่าแบบใครเดินทำอะไรอะแบบชัดเจนเลยอะทุกอย่างต้องชัดเจนนะครับถ้าไม่ชัดเจนอาจจะเป็นตัวสำรองได้อะไรเนี่ยหวัดดีจ้า มาครับฟาร์มินดาวเด่นนะเขาบอกว่าดาวเด่นหน้าตาดีนะเหมือนคนที่พูดเลยอะไรเนี่ยมาขอหน่อย hacker โอเครู้เรื่องขั้นแรกไปทำภารกิจก่อนแล้วก็แฮกเลยขอด้านใหญ่ๆได้ไหมแต่ก็รู้สึกว่าข้อเสีย hacker จะไม่เห็นตอนตรงทางเดินหรือเปล่าจะไม่เห็นแฮกนะโอ้โห อันนี้เอาเรื่องกันเนี่ยไปเร็ว น้ำเงินอย่าตามเว้ยไร้สังกัดอย่าตาม รู้ว่าไม่ใช่คนดีแต่อย่าตามอ่ะแฮกเลยแฮกเลยกดแฮกก่อนนะ โอ้ยไม่ทันไม่ทัน น้ำเงินเหรอ น้ำเงินอยู่กับเราเปล่าไม่แน่ใจ
เอ้า กูอยู่ห้องออกซิเจนศพอยู่ห้องสื่อสารกูจะรู้ไหมเนี่ย ไม่ได้รีบกูโดนต้มเว้ยแม่งนี่ต้มตุ๋น
น้ำเงินไม่ได้เป็นหรอก ผมไม่รู้นะแต่ผมยืนยันให้น้ำเงินนะว่าน้ำเงินไม่ได้อยู่ห้องสื่อสารนะเพราะว่าผมอยู่ห้องเกาะน้ำเงินเดินมากับผมนะตอนแรกแล้วผมเดินลงมาห้องเกาะไอ้น้ำเงินมันไม่ได้เดินลงมานะผมเชื่อน้ำเงินนะว่าไม่ได้เป็นไอ้ต้มอ่ะแต่เป็นอีกตัวเปล่าไม่รู้แต่ผมคิดว่าน่าจะโดนต้มนะผมช่วยน้ำเงินเลยแต่ถ้าจะโหวตก็ลองได้ <laughs> ไม่ได้เป็น
ผมเป็นนายอำเภอนะ ไอ้น้ำเงินมันก็อยู่กับผมอ่ะตอนแรกอ่ะกับไอ้ม่วงละมั้งถ้าว่าอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้เป็น
ผมยิงอุกกาบาตเสร็จแล้วผมก็ลักแรกยิงชมพูยิงชมพูเสร็จแล้วผมมาจะไปตบกลุ่มเดี๋ยวถ้ากดโหวตเดี๋ยวว่าปัดกลับแต่ว่าชมพูไอ้น้ำเงินมันโดนต้มก่อนนะ
ผมก็ช่วยน้ำเงินนี่ไงแต่ถ้าจะโหวตก็ได้น้ำเงินนะผมไม่ได้ว่าหรอกแต่ผมยืนยันว่าน้ำเงินไม่ได้อยู่ห้องสื่อสารนะข้ามแล้วกัน
ไม่รู้แหละแต่ผมเป็นหมอไง
ไอ้เหี้ย มึงไม่เป็นไงเหลืองมึงลองโดนต้มแล้วมึงลองกดดูแล้วมันก็จะขึ้นว่าเป็นศพ
ใจเย็นใจเย็น ไหลสังกัดใจเย็น
ว่าศพอยู่ตรงนู้นตรงนี้ไงมึงลองโดนดูแล้วมึงจะรู้เหลือง
ต้องกดตามนี้
น่าจะปากกับดักนะ
มีหมอครับ
จะโดนต้มอ่ะ
กดอย่างมึงนี่นะ
ใจเย็นใจเย็น
ตรงนู้นแค่กูทำไงให้กูพิมพ์ไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแต่น้ำเงินมันมาเล่นเป็นอาจจะเป็นอีกตัวก็ได้ไงผมก็ไม่กล้ายืนยันว่าไม่ได้เป็นแต่ไม่เป็นไรรอดทุกคนไปแฮกกันโอเคครับ hacker เราได้นะอีก15วิ cooldown ใกล้เสร็จเรามีสแกนตัวด้วยมาเร็วมาดูเร็วมาดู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  มายืนยันให้พี่หน่อยน้องนี่ สแกนตัวนะครับสแกนตัวนะครับ อุ้ยไอเหลืองก็มีว่ะ ต้องงานหมอโอเคพร้อมแฮกแล้วไปแก้ดิ hacker แล้วก็แฮกชั้นนำ โอเคเนี่ยดูดิเห็นเลยเขียวขาวอู้เห็นทางเดินด้วยโคตรโกงอู้ทับทีมเดินมาหาเรานะ ไอ้ส้มไปกับน้ำเงิน ส้มอยู่กับน้ำเงินโอ้โหลายตาจัดปวดลูกตาจัดปวดตาจัดเลย <laughs> ปวดตาจัดเอ้ามันตายยังไง
อืมเกี่ยวไปใต้ไหนวะแต่ไอ้น้ำเงินอ่ะมันเกิดข้างส้มนะส้มบนอะไรอ่ะ
ส้มอยู่กับน้ำเงินปวดลูกตาจัดเลยไอ้มิ้นป้าเหรอ
บอยมิ้นปาด
ผมยังมองไม่เห็นเลย
โอ้ยอะไรวะแม่งกดปุ่มตอนมีศพตลอดหมอจะได้ชุบไหมเอาไอ้มิ้นไปก็ได้
โอเคก็โหวตมิ้นไปเมื่อกี้น้ำเงินก็อยู่กับส้มนะใช่ไหมผมรู้ว่าน้ำเงินอยู่กับส้มผมเป็น sniper ผมดูอยู่ก็โหวตมิ้นไปเดี๋ยวข่าวมาเกาะเหลืองหรือไม่ก็ผมก็ได้นะเพราะว่าผมสแกนตัวให้เหลืองดูแล้วถามไอ้เหลืองดิสแกนปลอมอะไรไม่ใช่สแกนจริงโอเคสแกนปลอมให้ตายเถอะเอามิ้นไปอย่าซับนะเว้ย
เดี๋ยวไอ้กี่โมงมันสแกนปลอมนะมันเอาหนังสือมา
ไม่ได้เอาป่องมา
เอาไอ้เฟซปลอมอะ
ม่วงส้มเอาสปินมาม่วงสปิน
เอากระป๋องมา
แพ้ไปเลยข่าวอะ
โอเคครับจบเกมแล้วเหรอไม่รู้โอ้โหแต่โคตรโกงเลยนะแต่มันลายตามากเลยอะไม่เหมาะกับคนแบบสายตาไม่ค่อยดีเหมือนผมนะผมสายตาดีไม่ดีที่ไหนสายตาดีโอเคจบเกมโอเคครับผมว่ามันโกงอะมันเท่ดีอะแต่มันลายตาผมนะอุ้ยปวดตาเลยไปครับไปลุยกันต่อครับ hacker เดี๋ยวผมใส่แว่นก่อนรู้สึกว่ามันลายตา โอเคใช้ได้อยู่มาไปลุยกัน หวัดดีจ้าดาวเด่นสีแดงนะมากับดาวด้วยนะครับผมที่กำลังลอยมาขอหน่อย hacker นะขอหน่อยวันนี้เราจะไม่ลายตารู้เรื่อง ถอดก่อนเหมือนมีใครปิดไฟถ้ามันเดินได้ด้วยเนี่ยน่าจะโกงนะจริงเดินไปด้วยแฮกไปด้วยเนี่ย ตานี้เราจะดึงศักยภาพออกมาให้เต็มที่ไปลุยกัน มาอุ้ยด้านนี้ด้วยได้ลองแล้วได้ลองแล้วมีกับดักนะ เราไปห้องนู่นเลยครับ สีเหลืองแต่งชุดเหมือนเราเลย เฮ้ยอย่าตามคนส่งมาตามเรานะครับตามทำไมครับไม่เอาครับนี่ครับห้องนี้เอาไม่ใช่นี้เหรอ โอ้โหอะไรอะ อ๋อห้องนี้เติมน้ำดูผิดนะเรียบร้อยผมว่ามีคนปากับดักชัวร์แฮกชั้นนำโอเคมีศพเขียวส้มแดงเดินทางนู้นเขียวเหลืองเหลืองม่วงเหลืองม่วงโฟกัสที่ตรงตำแหน่งสีนะชีพจรเราก็ดูได้นะครับน้ำเงินตาย10อู้บอกเวลาด้วยไอ้เขียวเป็นหรือเปล่าแดงเขียวชมพูอยู่ในท่อเหรอ ชมพูอยู่ในท่อใช่ไหมเหมือนชมพูมันขึ้นจากท่ออ่ะไอชมพูน่าจะโจ๊ก เงียบจังเลยครับผมไม่แน่ใจนะแต่ผมมั่นใจนะว่าชมพูคือโจ๊กเกอร์นะจากที่ผมดูรูปร่างแล้วชมพูน่าจะเป็นโจ๊กเกอร์นะทุกคนต้องระวังสีชมพูให้ดีรู้เรื่องมันเงียบจังเลย
มีที่เปิดไฟให้เป็นหลักนะ
โอเค
ผมมันกับดักนะผมกับดัก mark ไว้เลย
รู้เรื่องกับดัก
ผมกับดัก แล้วก็ปฏิกรณ์มันจะมาดังด้านบนมันส่วนมากมีสองอย่างที่ดัง
ก็ระวังชมพูไว้แล้วกันระวังชมพูไว้นะอาจจะเป็นโจ๊กระวังให้ดีๆ
มันข้ามไปก่อน ดูเดี๋ยวดูเดินไปคู่เดี๋ยวดูก่อน
ข้ามข้ามข้าม
สงสัยใครเดี๋ยวไปเดินด้วยเดี๋ยวไปเดินใกล้คนที่สงสัย
เราระวังดินจาไว้ดีๆนะดินจามันจะล่อเราได้ระวังไว้ระวังไว้ผมชอบพี่ชาย FC HEROPHET ขอบคุณครับมาระวังดินจาไว้ตัวเดียวพอไปลุยกันด้านนี้มันดีนะเนี่ยด้านใหญ่ hacker ได้รอบ map แต่ต้องดูดีๆนะดูไม่ดีตาลายแน่นอนไปแล้วครับวิ่งเลยอยู่คนเดียวดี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  อย่าตามอย่าตามเว้ยเฮ้ยไปครับอุ้ยไม่โดนนินจาแน่นอนเรา ชิป GPS ทำงานได้แล้วไปลุยกันเดี๋ยวประมาณ25วินะเดี๋ยว10วิบวกไป10วิ1อู้ใครไอแดงเป็นไอแดงมาห้องนี้ผมจำได้ไอแดงเป็นในหลุมเนี่ย โอเคแฮกเลยดีไหมแฮกเลยดีป่ะโอเคครับมีศพแล้วไอ้ม่วงเป็นไอ้ม่วง hacker เหมือนกันเหรอชมพูอยู่ตรงนี้อยู่ทำไมไอ้เขียวเข้ามาแล้ว น้ำตาลไอ้เหลืองส้มตายที่ไหนเนี่ย อ๋อตายที่ห้องนั้นผมว่าไอ้แดงอะเป็น
นายอำเภอตายแล้วคนนี้นายอำเภอมายิงผม
โอเค
ผมบอกว่าผมมันกับดักผมก็บอกอยู่ไปยิงผมทำไม
โหวตแดงเลยผมรับผิดชอบเอง
มันมีอันนี้สิงอยู่อ่ะใครไอสีขาวอันนี้ใช่ไหม
ไอแดงเงียบเลยผมคิดว่าแดงเป็นนะเดี๋ยวผมรับผิดชอบได้ไหมล่ะโหวตแดงตอนเนี้ยผมคิดว่าแดงเป็นไอตัววางหลุมอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปในห้องโชว์อ่ะมีหลุมวางอยู่นะซึ่งไอแดงมันไปตอนเวฟแรกเลยนะที่หลุมนั้นอ่ะผมสงสัยแดงมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองโหวตแดงกันไหมโอเคเอาเลยโหวตไปเลยผมมั่นใจความจำผมก็ดีอยู่
โหวตแดงไปเลยก็ได้เพราะว่านักสืบมันขึ้นว่านักสืบบทปลอมอ่ะ
อ่ ไอ้นี่ช่วยเลยใช่ไหมเนี่ยผมว่าแดงเป็นผมมั่นใจความจำผมอาจจะไม่ดีแต่ผมจำได้นิดหน่อยเรียบร้อยเป็นไงไม่ได้เป็นนิฮานะนั่นไงต้องงั้นมันขึ้นอยู่กับความจำด้วยใครไม่โหวตก็ระวังไว้ละกันวิ่งเลย เราไปห้องโชว์ต่อนะเฮ้ยมันโกงดีนะเนี่ย hacker เนี่ยแต่ความจำต้องเป็นเลิศนะครับผม ซึ่งไม่ใช่เราแน่นอน ปวดหัวเลย <laughs> โหวตออกตัวเดียวปวดหัวเลย เนี่ยหลุมเนี้ย โอเคแฮกได้ต่อแล้ว แฮกเลยดีว่ามันนานอยู่อะ แฮกเลย สีม่วงเขียวไปแก้นะครับแต่แก้เรียบร้อยเหลืองขาวน้ำตาลวิ่งวนกันอยู่ เหลืองขาวน้ำตาลทำอะไรอยู่ในท่อไอ้นี่ก็โหวตบ่อยจังเลย ม่วงกับเขียวแก้นะเหลืองขาวน้ำตาล
มันไม่มีนี่ใช่ไหมนักไม่กลนะมันขึ้นแบบท่อตายเลยอ่ะ
โดนระเบิดดิ
สีน้ำตาลยืนอยู่ข้างบน น้ำตาลยืนอยู่ข้างบนแต่มันขึ้นจากแบบท่อตายเลยคือยังไงอ่ะ
โดนระเบิดไง
น้ำตาลยืนอยู่ข้างบนนะ
โดนระเบิดไงเพื่อน
แต่มันเหมือนมันโดดขึ้นมามันตายเลยมันขึ้นมาจากท่อมันตายเลย
โดนระเบิดไงเพื่อน
โดนระเบิดโดนระเบิดแต่อย่างสีแล้วผมก็เลยเห็นนี่รู้ว่าวิ่งหมอผม
ก็โดนระเบิดไงเพื่อนมันจะเหลือทับทีมได้ไงข่าวเอ้ยผมเป็นคนเอาแดงออกไปเองนะข่าวเอ้ยตอนนี้ผมว่าน่าจะเหลือข่าวกับเขียวมากกว่านะฮะผมเป็นคนเอาแดงออกไปนะเมื่อกี้ผมเป็น hacker สีเขียวกับสีม่วงแก้ทั้งสองทางนะเขียวกับม่วงแก้นะ ไอ้เขียวจะเป็นเหรอ
ไปใกล้ๆเขียวเองกดข้ามไปก่อนกดข้ามไปก่อนผมไปใกล้ใกล้เขียวเขียวเอง
โอเค
ผมกับดักมันกล้าฆ่าผมหรอก
โอเคเพื่อน
ผมไปใกล้ๆเอง
อย่ามาใกล้ผมก็พอ <laughs> เรา hacker ต่อมาน่าจะเป็นการสุดท้ายที่ hacker แล้วของด้านนี้นะถ้าไม่แพ้ก่อนนะจะแพ้ยังไง คิดว่าน่าจะเขียวไม่เขียวก็ขาวนี่แหละสองตัวนี้แหละผมว่าน่าจะขาวมากกว่า ไปครับวิ่งครับโอเคระวัง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหลบหลบหลบ อุ๊ยอุ๊ยหลบหลบหลบไอ้นี่แม่ชูทำไม โอ้ยอยู่ด้วยกันอย่างงี้ มันคงจะปาดให้หรอกโอเคไปหาภารกิจทำไหม ห้องโชว์ยังไม่เคยไปทำภารกิจเลยเหรอ ตบปุ่มอีกแล้วโหวตไปเลยดีกว่าผมว่าจบๆไป
เหมือนเดิมแปลกหรือเปล่ามันก็แค่สงสัยว่าเป็นโจ๊กหรือเปล่าก็โหวตข้ามไปก่อนไม่ไหวโอเคโหวตข้ามไปก่อนไม่ไหว
โอ้ยไอ้ก็สีชมพูไงมันเป็นโจ๊กไง ไอ้น้ำเงินวิศวกรสีชมพูเป็นโจ๊กอ่ะกูโยนระเบิดเข้าหัวโจ๊กไปแล้วมึงก็เห็นอยู่ไม่ใช่เหรอสีเหลือง มึงจะฆ่ามันเลยนักหนา โหวตมันไปก็จบแล้วเพื่อน
โหวตไปเลยโหวตไปเลยผมว่าโหวตเขียวไปเถอะโหวตไปเลยจะได้จบๆนะเพราะว่าเดินตามกันปาดมันก็เท่านั้นนะผมว่าโหวตไปเลยดีกว่าโอเครู้เรื่องโหวตไปเลยโจ๊กมานี่ฮาเลยนะ hacker ต้องนานเรียบร้อยน่าจะจบนะไม่น่าใช่โจ๊ก เรียบร้อยจบแน่นอนสีเขียวลาก่อนนะจ๊ะนักปั่นที่รอสุดยอดไปเลยโอเคผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ hacker หนุ่มผมว่าใช้ได้เลยข้อเสียนะคือว่าถ้าความจำไม่ดีอาจจะพลาดได้แต่โดยรวมแล้วโกงอันนี้โกงจริงๆผมให้เลย5ดาวเต็ม5ดาวเลยสำหรับฝ่ายลูกเรือ hacker นะโอเคผมก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะไว้เจอกัน บ๊ายบาย